สงกรานต์ทั้งทีเล่นน้ำแบบจัดเต็มกันเลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาเล่นน้ำกันวันสุดท้ายแล้วด้วยคือแบบต้องเล่นน้ำให้จัดเต็มอ่ะทุกคนทำไงได้ นี่นะคะ วัยรุ่นคือเยอะมากคือบอกไว้เลยว่าทุกคน คือเสียงเพลงคือมันดังมากไม่รู้ยังไงอ่ะแบบ มันก็เป็นวันสุดท้ายแล้วอ่ะเนาะก็ต้องเล่นแบบ จัดเต็มไปเลยจ้า แล้วก็ไปต่อกันเลยค่ะ ด่านแรกก็แบบ ทุกคนคือรถข้างหลังเราอ่ะมันเป็นแบบมันเป็นรถอีต๊อกไงแล้วมันก็คือแบบแบบ โคตรอันนี้เลยอ่ะทุกคนนี่พอมาถึงตรงนี้อะค่ะน้ำเราก็คือหมดแล้วหมดตั้งแต่ ด่านสองด่านสามแล้วทุกคนเนี่ย พี่โตก็เอาน้ำใส่เขาไปน้ำคือเย็นมากน้ำของเราเพราะว่าลงทุนกันเยอะมาก มีตังค์ติดอยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบคือแบบ ใส่น้ำใส่ซื้อน้ำแข็งมาใส่เยอะๆเลยแล้วทุกคนบอกเลยนะว่าเราใช้น้ำกินเล่นนะทุกคนคือรวยจ้า จากนั้นก็มาผสมแป้งดูน้องก็เอาทาตัวเองเลยนี่พอมาถึงตรงนี้นะคะทุกคนคือแบบคนเยอะมาก ดูทุกคน คือสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลย นี่ทุกคนเราก็แบบเล่นน้ำของเราอยู่เนาะแล้วตอนแล้วตอนที่อยู่ตรงเนี้ยน้ำมันหมดเว้ยเราไม่รู้จะทำยังไงก็เลยนั่งให้เขาปะแป้งไปอย่างเดียวเลยแล้วเราก็ปะกลับได้นะคะเพราะว่าเรามีแป้งของเรานี่พอมาถึงตรงนี้ทุกคน คนรู้จัก เอฟ ซี น้อยก็มาแกล้งน้อยเลยเนี่ยน้อยก็แบบโหเปียกเลยดูสิ น้อยก็คือแบบเสียงเพลงอะไรเต้นไปหมดเลยดูสิทุกคนมีคนเห็นใจน้อยแบบน่ารักมากน่ารักกันทุกคนเลย นี่ทุกคนดูน้อยเต้นแบบ โอ้โหดูดูดูฉีดก็ไม่ถึงทุกคน เล่นน้ำกันแบบอือหือ มีทั้งใส่เสื้อเหมือนกันเลยทุกคนนี่อันนี้ก็คือพี่สาวของเราเองนะคะ นี่ก็มาเล่นแบบ โอ้โหทุกคนบางบางด่านนะคะทุกคนน้ำโคตรเย็นเย็นจนแบบสั่นเลยอะแบบนี่ทุกคนคือ แบบเขาก็มาเปิดเพลงตั้งด่านแบบน้ำเย็นมากบางที น้ำร้อนแบบ ตากแดดคือน้องคนเนี้ยทุกคนคือแบบเก็บกดแบบ กูจะทำอะไรก็ได้แบบเก็บกดมานานแล้วแบบแบบจะสาดให้แรงกว่านี้เลยนี่ทุกคนดู แต่น้องก็น่ารักมากเลยนะทุกคน อื นี่ จากนั้นนะคะทุกคน นายน้อยก็แบบ อืม เต้นไปคือดูเลยเต้นฉีดใส่ใครก็ไม่รู้เนี่ย นี่ทุกคน นี่ พอถึงนี่แล้วนายน้อยก็เต้น อือหือ อย่างแบบ ยังไงอะ ดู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 ทุกคนดูตูดนายน้อยดิ อันนี้ก็คือเราร้องเพลงแล้วนายน้อยบอกดูนะดูนะ นี่ทุกคน <laughs> เกือบตกรถเว้ย แล้วแบบ เขาหัวเราะกันหมดทุกคนเลยอ่ะ แบบ แบบโอ้โห ดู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  ทุกคนคือแบบ นายน้อยคือแบบ เต้นแรงกว่าเพื่อนแล้วสนุกกับเพื่อนเลยอ่ะ แบบ นี่ ก็คือแบบ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง นี่ก็ย้อนกลับมาถ่ายที่เดิมนะคะ นี่ ครอบครัวทุกคน ก็เล่นกันแบบ อืม ไปเลยจ้า ก็คือเราอะ ไม่รู้ จะทำยังไง นี่กลับมาด่านเดิม ไม่ได้กลับมาด่านเดิมหรอก ภาพเดิม